การประเมิน ที ยู จี หรือ Time Up and Go เป็นการประเมินการทรงตัวแบบเคลื่อนไหว หรือที่เรียกว่า Dynamic Balance ซึ่งเป็นการประเมินความสามารถของผู้สูงอายุในหลายมิติพร้อมกัน ได้แก่ การลุกขึ้นจากเก้าอี้ การเดินเป็นเส้นตรงไปข้างหน้า การหมุนกลับตัว การย่อตัวลงนั่ง แบบทดสอบนี้จะช่วยให้เราเห็นความสามารถของผู้สูงอายุ ทั้งด้านการทรงตัว การเคลื่อนไหว ความเร็ว ตลอดถึงการควบคุมร่างกายในสถานการณ์ที่ใกล้เคียงกับชีวิตประจำวัน อุปกรณ์และพื้นที่ที่จะต้องใช้ในการทดสอบมีดังนี้ เก้าอี้ไม่มีที่วางแขน แต่มีพนักพิง เพื่อให้ผู้สูงอายุสามารถลุกขึ้นได้อย่างสะดวกปลอดภัย พื้นที่ทางเดินบนพื้นเรียบ แข็ง และไม่ลื่น ต้องมีความยาวไม่น้อยกว่า สี่ เมตร จุดกลับตัวอยู่ห่างจากเก้าอี้ประมาณ สาม เมตร โดยสามารถใช้กรวยพลาสติก หรือทำเครื่องหมายที่พื้นให้เห็นได้ชัดเจน ขั้นตอนการประเมิน Time Up and Go หรือ ที ยู จี มีอะไรบ้าง เริ่มจากให้ผู้ทดสอบนั่งบนเก้าอี้ที่มีพนักพิง เท้าวางราบกับพื้น เมื่อได้ยินคำสั่งว่าไปได้ ให้ลุกขึ้นจากเก้าอี้โดยไม่ใช้มือช่วยพยุงยัน ผู้ประเมินจะเริ่มจับเวลาตั้งแต่ผู้ทดสอบลุกจากเก้าอี้ จากนั้นให้ผู้ทดสอบเดินตรงไปข้างหน้า เป็นระยะทาง สาม เมตร เมื่อเดินไปถึงจุดกลับตัวให้ผู้ทดสอบหมุนตัวกลับหลังหัน แล้วเดินกลับมายังเก้าอี้ นั่งลง หยุดจับเวลาเมื่อผู้ทดสอบนั่งลงบนเก้าอี้ จากนั้นจึงบันทึกเวลาที่ใช้ทั้งหมดเพื่อนำไปใช้ในการประเมิน เน้นให้เดินด้วยความเร็วที่มั่นใจว่าจะไม่เซหรือหกล้ม โดยไม่หยุดพักกลางทาง หากผู้ทดสอบใช้เวลามากกว่า สิบสอง วินาทีในผู้สูงอายุจะถือว่ามีความเสี่ยงต่อการพลัดตกหกล้ม หากในระหว่างการเดินผู้ทดสอบเสียการทรงตัวหรือต้องอาศัยผู้อื่นช่วยพยุงหรือจับประคองก็ให้บันทึกผลการทดสอบว่าการทดสอบไม่สำเร็จ และให้ถือว่ามีความเสี่ยงต่อการพลัดตกหกล้ม สำหรับผู้ที่ใช้เครื่องช่วยเดิน สามารถที่จะเข้าร่วมการทดสอบการเดินได้ แต่ต้องบันทึกชนิดของเครื่องช่วยเดินที่ใช้ให้ชัดเจน เพื่อให้ในการประเมินครั้งต่อๆไป มีความสอดคล้อง แล้วใช้เครื่องช่วยเดินชนิดเดิม จึงจะสามารถเปรียบเทียบผลพัฒนาการได้อย่างถูกต้อง ข้อแนะนำเพิ่มเติมกรณีที่ผู้สูงอายุไม่สามารถเดินได้ โดยไม่มีคนช่วยพยุงหรือจับประคองไม่ควรทำการทดสอบนี้ เพราะแม้แต่การช่วยพยุงเพียงเล็กน้อยเช่นการพยุงแขน การพูดเชียร์ หรือการให้คำแนะนำในขณะเดิน สิ่งเหล่านี้ล้วนส่งผลต่อสมรรถภาพในการเดินอย่างมีนัยสำคัญ เพราะว่าปริมาณการช่วยเหลือดังกล่าวนั้นไม่สามารถจะวัดหรือกำหนดบันทึกได้อย่างแน่นอน จึงทำให้ไม่สามารถประเมินความสามารถในการเดินของผู้ทดสอบได้อย่างแม่นยำอย่างแท้จริง